สวัสดีค่ะเชฟจ๋าสูตรลัดความอร่อย อี พี หก ค่ะเดินทางถึง อี พี หก แล้วนะคะและ อี พี หก เนี้ยเชฟจ๋าเนี่ยตั้งใจทำอาหารเจ แท้ๆให้กับกลุ่มคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะจะเป็นมังสวิรัติก็ทานได้จะเป็นเจก็ทานได้วีแกนก็ทานได้ค่ะวันนี้เชฟจ๋าทำเมนูแกงเผ็ดองุ่นเจเป็นเจแท้ๆเลยค่ะเรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างวัตถุดิบหลักของเรานะคะก็คือพริกแกงเผ็ดเจค่ะเป็นเจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสูตรนี้ไม่ใส่กะปิ อ่าแล้วก็องุ่นแดงค่ะที่เราจะมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำแกงเผ็ดองุ่นค่ะมันฝรั่งเห็ดข้าวโพดพริกชี้ฟ้าโหระพามะเขือพวงแล้วก็วันนี้ก็มีมะเขือเทศราชินีด้วยนะคะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเกลือและที่หัวใจสำคัญของแกงก็คือกะทิค่ะวันนี้ใส่น้ำเปล่าด้วยนะคะเราจะไม่ใช้น้ำสต๊อกไก่แกงของเราวันนี้ง่ายๆสไตล์เชฟจ๋าสูตรลัดความอร่อยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราเปิดไฟเสร็จแล้วเราเอากะทิ นิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะมาก เพื่อเราจะผัดพริกแกงกับกะทิก่อนค่ะ พริกแกงเผ็ดเจเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเพราะว่าเนื้อพริกแกงเนี่ยพอเขาไม่ใส่กะปินะเขาจะใส่เกลือเป็นตัวช่วยจะทำให้รสชาติพริกแกงเนี่ยออกเค็มนิดนึงค่ะ ระหว่างที่เราผัดพริกแกงเราหรี่ไฟหน่อยนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพริกแกงโดนกับกะทิแล้วมันก็จะดีดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ พอเนื้อพริกแกงแตกละเอียดดีเนี่ยค่ะความร้อนมันจะกระจายตัวไปในพริกแกงทำให้พริกแกงเนี่ยค่ะ สุก ถ้าพริกแกงยังเป็นก้อนๆอยู่นะคะบางความร้อนไม่ไม่ไม่โดนตัวที่เนื้อพริกแกงเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกรสชาติขมๆค่ะ ผัดไปจนกะทิเริ่มแตกมันนะคะ ก็จะได้สีพริกแกงกับสีกะทิที่เริ่มสวยขึ้นค่ะ เปิดเร่งไฟสักนิดนึงก็ได้นะคะแต่ว่าไม่แรงมาก ระหว่างที่ผัดพริกแกงนะคะก็ใส่ผักที่มันสุกยาก ลงไปได้เลยนะคะก็คือมันฝรั่ง ข้าวโพด สีเริ่มสวยมากๆเลยนะคะและกลิ่นก็เริ่มหอมมากค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราสามารถใส่น้ำตาลปี๊บที่เป็นน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะเกลือ เราจะเริ่มมองเห็น กะทิเริ่มแตกมันค่ะพริกแกงก็เริ่มจะสี จัดขึ้นค่ะเราก็ใส่กะทิที่เหลือ ลงไปได้เลยนะคะ พอเราใส่กะทิที่เหลือเราก็คนให้กะทิกับพริกแกงเข้ากันนะคะ พริกแกงสูตรเจนี่จะเป็นสูตรเผ็ดมากนะคะถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะค่ะ โอเคค่ะ เริ่มมีความเข้มข้นของพริกแกงแล้วก็กะทินะคะดูนี้เรามีตัวสุกยากก็คือมันฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดค่ะเราก็ต้องรีบใส่ไปก่อนเพื่อผัดกับพริกแกงไปเลยนะคะ พอเวลาที่พริกแกงแตกมันพอดีกะทิอ่าพริกแกงกะทิเนี่ยเข้ากันพอดีค่ะ ผักตัวอื่นเราก็ใส่ตามไปได้จะสุกพร้อมกันพอดีค่ะ ตัวมะเขือพวงใส่ตามต่อไปลำดับที่สองได้เลยนะคะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ พอเราผัดพริกแกงไปเรื่อยนะคะความงวดของพริกแกงกะทิอ่ะมันก็จะเริ่มงวดเข้ากันนะคะเราต้องการให้เป็นน้ำแกงที่ไม่ข้นมากเพราะไม่ถ้าข้นมากมันจะไม่ใช่แกงเผ็ดค่ะจะกลายเป็นพะแนงหรือเป็นชูชีแทนนะคะเราจึงจำเป็นจะต้องมีน้ำเปล่าเข้ามาเป็นตัวช่วยเสริมค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเราสังเกตดูได้ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ มาชิมรสชาติดูนะคะ อืมหวานกำลังดีแล้วค่ะแต่อยากจะเติมเกลืออีกสักหน่อยค่ะ ระหว่างที่เราทำนะคะเชฟจ๋าจะคอยเปิดไฟบ้างให้แรงบ้างหรี่ไฟลงบ้างค่ะจะไม่เปิดไฟแรงในขณะที่แกงไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะไม่งั้น ตัวกะทิจะแตกมันค่ะ และตอนไหนที่เราควรจะหรี่ไฟล่ะคะก็คือตอนที่มันเริ่มเกิดฟองเยอะๆหรือตัวน้ำแกงมันเดือดนะคะเราควรจะหรี่ไฟลง อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะเราก็มาใส่ผักที่มันสุกง่ายค่ะก็ องุ่นแดงนะคะ ถ้าเราอยากให้มันออกรสชาติเปรี้ยวอมหวานเราก็ใส่องุ่นเขียวลงไปกันด้วยก็ได้นะคะ มะเขือเทศราชินีค่ะ พริกชี้ฟ้า แล้วก็อ๋อโหระพา อย่าเพิ่งรีบใส่นะคะ เราคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน ตอนนี้เปิดไฟให้เดือดได้เลยค่ะ พอทุกอย่างเดือดนะคะ สังเกตดีๆนะคะ จะเห็นฟองเริ่มขึ้นนะคะ เราใส่โหระพาลงไปตอนที่เดือดจัดๆค่ะ เสร็จแล้วคน คนสัก สองสาม รอบก็พอนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวโหระพาจะโดนความร้อนของแกงเผ็ดเนี่ย มันก็จะสุกไปในตัวค่ะ แล้วมันทำให้มันจะทำให้กลิ่นเนี่ยคงอยู่ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแกงเผ็ดเจ ที่ใส่องุ่นแดงมะเขือราชินีนะคะ แล้วก็จะเป็นผักรวม สีสันหน้าตาน่ากินมากๆค่ะ เดี๋ยวเชฟจ๋าจะตักใส่จานแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานแล้วค่ะ โอ้โห อยากจะบอกว่า มันน่าทานสุดๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แกงเผ็ดองุ่นแดง ใส่มะเขือเทศราชินี สูตรนี้เป็นสูตรเจแท้ๆค่ะ เจมังสวิรัติวีแกนทานได้นะคะ ค่ะ ติดตามสูตรเชฟจ๋า สูตรลัดความอร่อย สูตรและวิธีการทำอยู่ท้ายคลิปค่ะ